ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก่อนอื่นต้องขอแจ้งให้ทราบ ว่าตามธรรมดานิทาน ก็เป็นเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้าง ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่หาหลักฐานไม่ได้ ก็ต้องบอกว่าเป็นนิทาน คำว่านิทานโบราณท่านจะแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบ แต่อาตมาขอตีความหมายว่าเรื่องมาจากที่ใคร นั่นก็หมายความว่าทบทวนกันได้ยาก แต่ว่าต่อนนี้ไปก็จะขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัท อ่านเรื่องจริง คือมีเรื่องจริงในนิทาน ทั้งนี้ก็เพราะว่า ในระยะนี้ มีข่าวทางโทรทัศน์ หลายๆช่องมาขอถ่ายภาพที่วัด แต่ละท่าน ต่างก็ประกาศด้วยความหวังดี มีบางรายท่านประกาศว่าเป็นวัดพันล้าน นั่นหมายความว่าการก่อสร้างวัดนี้สร้างเงินใช้เงินถึงพันล้านบาท แต่บางแห่งท่านประกาศว่าเป็นวัด 4,000 ล้าน ฟังแล้วก็น่าปลื้มใจบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะว่าราคาแพงดี และก็สามารถหาเงินได้สร้างได้อย่างดี แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น เรื่องพันล้านก็ดี 4,000 ล้านก็ดี ที่พูดมานั้นท่านประมาณตามราคาปัจจุบัน แต่ว่าวัดนี้ได้สร้างกันมาตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าจริงๆแล้ววัดนี้มาแต่มาอยู่ใหม่ๆมีกุฏิอยู่3หลังมีสภาพผุพังมีดีอยู่หลังเดียวคือกุฏิเจ้าอาวาส และเจ้าอาวาสก็ไม่ใช่อาตมาเป็นเจ้าอาวาส หอสวดมนต์เก่ามีอยู่ก็โยกใกล้จะล้ม ศาลาการเปรียญก็เยใกล้จะล้ม วิหารก็พังโร่หลังคาโปร่งฟ้า ไม่ใช่มองเฉยๆไม่ใช่มองทะลุฝา หมายความฝาไปหลังคาพังลงมาเลยด้านหนึ่ง โบสถ์ก็แตกร้าว ถ้าพูดว่าค่าของวัตถุในเวลานั้นเกือบไม่มีค่า เมื่ออาตมามาอยู่ที่วัดนี้ตั้งแต่เดือน มีนาคม 2511 ก็มาเริ่มช่วยสร้างหอสวดมนต์ ซึ่งเจ้าวาดตั้งเสาไว้8 ปี มีเฉพาะเสานะ8 ปี การก่อสร้างในช่วงแรกๆตั้งแต่ปีพ.ศ.
2511 ถึงพ.ศ. 2516 ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ได้สร้างกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ที่โคนต้นโพเวลานี้ รื้อแล้วไปสร้างแบบไปในสระ แต่ว่าแบบในสระนั้นสวยกว่ามาก ต่อมาก็สร้างกุฏิตึกชายน้ำ ซึ่งความจริงนั้นก็สร้างหนีน้ำเพราะทราบว่าน้ำจะท่วมสูง แต่ขืนอยู่ในกระท่อมน้ำท่วมตาย สร้างตึกหลังนั้นก็ไม่มีทุน ทำแบบลวกๆให้มันทันกับเวลาที่น้ำจะท่วม ต่อมาก็สร้างศาลาที่หลวงพ่อสี่องค์อยู่ เห็นศาลาเก่ามันโยเยมากเกรงจะพังลงมาก็ทำแบบลวกๆอีกเหมือนกันราคาก็ไม่แพง และในช่วงหลังต่อมา ก็สร้างห้องกรรมฐานข้างตึกชายน้ำ และก็สร้างตึกขาวข้างด้านนอก หมายความตึกชั้นเดียวไม่ใช่สี่ชั้น แล้วก็ทางเป๊ปซี่คือคุณประสิทธิ์ตันเศรษฐี เวลานั้นเป็นรองผู้จัดการใหญ่เวลานี้เป็นผู้จัดการใหญ่ นำพระป่ามาทอดมาขุดน้ำบาดาลให้แสนเศษประมาณ130,000และต่อมาท่านก็นำพระป่ามาช่วยในการสร้างศาลาอีก150,000แต่ยอดเงินไม่แน่นอนจำไม่ก็ได้ ไม่ตำรามาอ่าน ก็รวมความมาใช้เวลา6 ปี ไม่เต็ม6 ปีนัก ก็ใช้เงินไปจริงๆประมาณ400,000เศษ แล้วสร้าง อาคารพระวินิต อาคารเสริมสีอีกหลังหนึ่งไม่ใช่อาคารพระวินิต เนื้อที่ของวัดจริงๆเวลานั้นเมื่อเวลานี้ก็เหมือนกันเป็นเนื้อที่ของวัดเดิม6 ไร่ แต่ว่าเวลานี้ญาติโยมซื้อถวายเข้ามาแล้ว200 ไร่เศษ นี่การก่อสร้างจริงๆก็มาเริ่มกันจริงๆพ.ศ. 2517 เพราะว่ามาปีพ.ศ. 2516 ท่านดร.เดือนบุญนาคอดีตรองนายกรัฐมนตรี และคุณหญิงเยาวมานบุญนาคสองสามีภรรยากับคณะ นำพระพุทธรูปองค์หนึ่งมาถวายเป็นพระประธานในพระอุโบสถปัจจุบัน และท่านก็ให้เงินไว้10,000 บาทเป็นทุนเริ่มต้นสร้างพระอุโบสถ ในงานจริงจังที่จะทำการก่อสร้างจริงๆเป็นเงินเป็นทองขึ้นมา หรือใช้เงินใช้ทองมากก็เริ่มแต่ปีนั้น แต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านทั้งหลายโปรดทราบ ราคาของระยะนั้นมันยังไม่แพง ความจริงมันก็แพงขึ้นมาก อย่างไม่แปรไม่ยางหน้า3 คูณ 1 นิ้วครึ่ง เวลานั้นศอกละ90 สตางค์ และก็เดี๋ยวนี้ศอกละ12 บาท เหล็ก4 หุนเวลานั้น เส้นละ20 บาท เวลานี้เส้นละ100 กว่า ก็ลองเทียบราคากันดูฉะนั้นราคาที่บรรดาท่านทั้งหลายประกาศออกไปว่า1,000 ล้านบ้าง 4,000 ล้านบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาประเมินปัจจุบัน แต่ความจริงไม่ตรง ค่าใช้จ่ายจริงๆเอากันจ่ายประเภทสร้างจริงจังเริ่มในปี 2517 ถึงสิ้นเดือนสิงหาคม 2532 จ่ายไปทั้งหมด ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ใช่เฉพาะก่อสร้างนะ เรียกว่าจ่ายทุกอย่างขึ้นที่มันกินวิ่งการจ่ายแล้วก็ลงบัญชีหมด จะกินจะใช้เครื่องมือเครื่องไม้ก็ตามเดินทางก็ตามทั้งหมดคือว่าจ่าย ทุกประเภททั้งหมดไม่ใช่เฉพาะก่อสร้าง รวมยอดที่จ่ายจริงๆ353 ล้านบาท คือ353 ล้าน 327,469 บาท 36 สตางค์ เนี่ยบัญชีก็จดเรียบร้อยขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าจ่ายจริงๆตั้งแต่พ.ศ. 2517 ถึงเดือนสิงหาคม 2532 จ่ายไปแล้วทั้งสิ้นในการก่อสร้างบ้างกินบ้างใช้บ้างเดินทางบ้างป่วยไข้ไม่สบายบ้าง ทุกอย่างในการจ่ายค่าอาหาร พระบ้างกระแสไฟฟ้าบ้าง ทั้งหมด353 ล้าน 327,469 บาท 36 สตางค์ ก็เป็นอันว่าไม่ถึงพันล้าน ตอนนี้มาว่ากันถึงการรับเงิน เงินนี้ได้มาจากไหน ก็ต้องขอบอกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถวายมาเพื่อการก่อสร้างจริงๆ197 ล้าน 834,993 บาท 75 สตางค์ ถ้ารับตามนี้จ่ายตามนี้แล้วก็ขาดดุลไป155 ล้าน 492,475 บาท 61 สตางค์ แต่ความจริงเงินขาดดุลนี่ก็ไม่ใช่เงินเอามาจากไหน เป็นเงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทผาติกรรมสังฆทานบ้าง บริจาคเรื่องวัตถุมงคลบ้าง แล้วก็ทำบุญไม่จำกัดประเภทบ้างคือวางเฉยๆมาถึงก็ใส่บาตรบ้างมาถึงก็ไปเคนบ้างใส่ซองไปเคนบ้าง ไม่บอกว่าทำบุญอะไรเอามารวมกัน และอีกส่วนหนึ่งก็ถวายไว้ใช้ส่วนตัว ว่าส่วนนี้ขอถวายหลวงพ่อไว้ใช้ส่วนตัว รวมเงิน4ประเภทคือ1สังฆทาน2วัตถุมงคล3ทำบุญไม่จำกัดประเภทถวายเฉยๆ แล้วก็4ถวายไว้ใช้ส่วนตัว รวมแล้วได้เงิน155,492,475 บาท61 สตางค์ ทั้งหมดนี้ว่ากันถึงสิ้นสิงหาคม 2532 ไม่มีหนี้สิน เป็นอันว่าหนี้ในช่วงนี้ไม่มี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอาตมาใกล้ตายเต็มที เวลานี้งานจริงๆก็ทำแบบเรียกว่าพอไปได้ ค่อยๆพายค่อยๆแจวค่อยๆทอ บางครั้งก็ถึงขั้นปักหลักหยุดเฉยๆก็มี ถ้าเห็นถ้าเงินไม่พอจ่ายจะมากเกินไปก็หยุดพักชั่วคราวบ้างผ่อนช่างเสียบ้าง เวลานี้รู้สึกงานช้าลงเพราะเกรงว่าถ้าตายในช่วงที่มีหนี้มากๆ จะเป็นภาระหนักกับบรรดาพระสงฆ์ที่อยู่รับภาระพระเบื้องหลัง นี่ต่อมาก็มาคุยกันเรื่องวิหาร100 เมตร วิหาร100 เมตรที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัท หรือหลายหลายท่านสงสัยกันเหลือเกิน ว่าสร้างขึ้นมาได้อย่างไง มีหลายท่านพยากรณ์ราคาเอาราคาเยอะฟิกแล้ว บางท่านถามว่าถึง100 ล้านไหมครับ บางท่านถามว่าถึง70 ล้านไหมครับ บางท่านก็ถามว่าถึง30 ล้านไหมครับแต่ท่านบอก30 ล้านท่านถามแล้วบอกสร้างไม่ได้แน่ แต่อาตมาก็ขอบอกว่าทั้งหมดจริงๆราคา10 ล้านเศษๆ ไม่ใช่30 ล้านไม่ใช่100 ล้านไม่ใช่กี่ร้อยล้านไม่ใช่อย่างนั้น ราคาจริงๆ10 ล้านเศษๆ เฉพาะตัวอาคารที่เป็นคอนกรีต ราคาทั้งหมด รวมช่อฟ้าหน้าบันพระพุทธรูปอะไรต่ออะไรหมดเสร็จ ไม่เกิน7 ล้านบาท แล้วก็ค่าหินอ่อน อีก 1,264,341 บาท ค่ากระจกที่ปิด 4,477,785 บาท รวมค่าหินอ่อนกับค่ากระจกก็ 5,742,126 บาท ก็ต่อไปก็ค่าแรงงานอีกไม่มากนัก เพราะแรงงานนี่ เอาคนใกล้ๆในตำบลนี้มาทำงานกัน เป็นอันว่าช่างก่อสร้างสามช่างสามกลุ่ม หัวหน้าช่างจบ ดุษฎีบัณฑิตปฐม คำว่าดุษฎีบัณฑิตปฐมก็เพราะว่าในสมัยนั้น วิชาการที่บังคับให้เรียนในโรงเรียน บังคับจบกันแค่ป.4 ฉะนั้นทั้งสามช่างนี่จบป.4 ทั้งหมด เรียกว่าเรื่องประถมแล้วไม่ต้องเรียนกันอีกเป็นดุษฎีบัณฑิตไปเลย เขาเรียกว่าดุษฎีบัณฑิตประถม แล้วก็สำหรับช่างปั้น ช่างสร้างทำความสวยงามคือนายประเสริฐแก้วมณี กับนางจำเนียรแก้วมณีพัญญา สามีเป็นช่างปั้น แต่พัญญาเป็นช่างประดับ ทั้งสองคนนี้เก่งมาก ก็จบชั้นเดียวกันคือป.4 เหมือนกัน เป็นอวช่างที่นี่เป็นช่างป.4 และเจ้าอาวาสเองก็เป็นคนป.4 เหมือนกัน ตอนนี้มาถึงว่าการเริ่มต้นในการสร้างวิหาร100 เมตร ขอเล่าตามความเป็นจริง นั่นก็คือว่าเดิมทีเดียวนะไม่ได้คิดจะสร้างวิหาร100 เมตรใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ การสร้างมีอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง เมื่อปีพ.ศ. 2528 กับพ.ศ. 2529 2 ปีนี้อาตมาเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดหลายครั้ง อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเข้าตรีทูต ไม่ดีไม่ดีก็เป็นจตุทูตตรีทูตเบอร์ 3จตุทูตเบอร์ 4แต่ทูตไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรหมายความว่ายังไง อยู่ในสภาพที่เรียกว่าไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเวลานั้น ได้คุณหมอคือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์ฟูตระกูล ท่านสงเคราะห์ให้การรักษาเป็นอย่างดี เมื่อมีทุกข์เมื่อไรหมอประสิทธิ์ถึงเมื่อนั้น ขณะที่ปัสสาวะไม่ออก มันข้างหนักท้องโป่ง คุณหมอประสิทธิ์ก็วิ่งมาจากกรุงเทพอุตสาห์สวนให้ กลัวความไม่ได้รับความเมตตาปราณีจากท่านมากและหลายๆหมอ ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 259 29 อาตมาก็มีความรู้สึกว่าเราคงไม่รอดในปีนี้แน่ เพราะสภาพของร่างกายอยู่ในสภาพที่ใช้อะไรไม่ได้เลย ดูด้านประสาทแล้วหมดสภาพจริงๆจึงนั่งนึกนอนนึกถึงพระพุทธเจ้า แต่ความจริงเรื่องพระพุทธเจ้านึกถึงก็อยู่ทุกวัน นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง บางครั้งก็ปรากฏเป็นนิมิตบ้าง ความชื่นใจก็ปรากฏ แต่มานึกในใจว่าเราอยากจะทำพระใหญ่ๆแต่ไม่ใหญ่มากนักให้พอเป็นนิมิตติดใจให้หนักไปเกิดความชุ่มชื่น พระยืนสัก30 ศอก และก็พระนั่ง หน้าตักสัก8 ศอก ช่วงนั้นพระยืน30 ศอกสร้างแล้วกำลังสร้าง ไปคิดถึงว่าพระนั่งเราจะมีเงินที่ไหนมาสร้าง ต่อมาก็มีท่านผู้มีศรัทธา คือคุณสุชาดีมณีวงศ์ เจ้าของรายการกระจกหกด้านช่อง 7เวลาประมาณ 19:00 น.เสร็จเป็นเวลาของท่านทุกวัน คุณสุชาดีนี่มาทำบุญหลายอย่างศรัทธาสูงส่งมากมีกำลังใจสูง แต่ได้ว่ามีเงินก้อนหนึ่งที่มีก้อนใหญ่มากคือเงินจำนวน100,000 บาท ท่านจัดเช็คมาถวาย แล้วก็ถามได้ว่าจะต้องการจะให้ทำอะไร คุณสุชาดีก็บอกว่าสุดแล้วแต่หลวงพ่อตามอัธยาศัยทำอะไรก็ได้ ก็จึงบอกคุณสุชาดีบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันอาตมาคิดจะสร้างพระหน้าตัก8 ศอก จะตั้งไว้ในเขตก็ในที่100 เมตรด้านหลัง จะทำแท่นสูงๆหน่อย แล้วก็จะทำหลังคา4 เสาพอมีหลังคาบุงเป็นสังกะสี คิดว่าเงิน100,000 บาทคงพอ คุณสุชาดีก็บอกตามใจอะไรก็ได้ทั้งนั้นขอให้ทำก็แล้วกัน ต่อมาคุณจันทนาวีรผล ทราบข่าว ก็เซ็นเช็คให้อีก100,000 บาท เป็นเงิน200,000 บาทจะสร้างพระหน้าตัก8 ศอก อาตมาก็คิดว่าเอาละถ้าได้อีก100,000 บาท แทนที่จะใช้หลังคาสังกะสีก็ทำหลังคาให้มันดีสักหน่อยมีช่อฟ้าหน้าบัน ซึ่งเล็กๆราคาก็ไม่แพงมากนัก ถ้าหากว่าไม่พอ มีญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตเมตตาถวายเป็นส่วนตัวก็จะร่วมด้วย คือต้องร่วมกันแน่ เมื่อขณะที่คิดว่าจะสร้างพระหน้าตัก8 ศอก และพระสูง30 ศอก นึกในใจว่าขอพระได้โปรดเมตตา ถ้าร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ให้มันตายไป เพราะกำลังใจจริงๆไม่อยากจะอยู่เพราะร่างกายมันเต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ถ้ามันยังไม่ตาย ก็ขอให้มีโอกาสได้สร้างพระหน้าตัก8 ศอกองค์หนึ่ง จิตใจได้ชุ่มชื่นอยู่มันนึกถึงพระใจก็สบาย ต่อกันมาไม่การเวลาไม่นานนัก ล่วงมา จำได้ว่าเดือนธันวาคมที่จะเป็นพ.ศ. 2529 หรือ 30 จำไม่ได้แน่ มาดูป้ายที่หน้าวิหารก็แล้วกันเวลานี้กำลังที่พูดกำลังป่วย ก็ หารือกับพระท่าน ว่าสำหรับ พระ8 ศอกนี่เราจะสร้างที่ไหนกันดีที่จะเหมาะ พระท่านก็บอกว่าถ้าสร้างที่100 ไร่ มันลึกไปข้างหลังและเป็นที่ลุ่ม ไม่ดี ทางที่ดีคนซื้อที่คุณจ่าเพลาะ ซึ่งติดกับ หลังโรงพยาบาลเนื้อที่ติดกับวัด ถ้าซื้อที่ตรงนั้นแล้วสร้างตรงนั้นจะเหมาะดีมาก ในเวลานั้นก็ปรากฏว่าจ่าเพลาะ ท่านกำลังขายกันอยู่ เคยกราบเรียนกับพระท่านบอกว่าเขากำลังขายกัน มีคนมาขอซื้อ เขาขายกันไร่ละ40,000ถ้าคิดเป็นงานแล้วก็งานละ10,000พระท่านบอกไม่เป็นไรหรอก ไปเรียกเขามาถามเถอะ ฉันจะแนะนำให้เขาช่วยซื้อขายให้ ก็ไปเชิญจ่าเพลาะมาท่านก็ดี แต่ว่าเรื่องจะขายไม่เป็นไรครับถ้าหลวงพ่อจะต้องการผมก็จะให้ทั้งหมดถวายทั้งหมดแต่ไม่ถวายเลยขายให้ แล้วก็ลดราคาลงจากไร่ละ40,000ลงมาบ้าง แล้วก็แถมถวายพิเศษเนื้อที่ประมาณ3 ไร่เศษให้อีกด้วยในพื้นที่นั้น ก็เป็นว่าเนื้อที่27 ไร่ จากเพราะก็คิดจริงๆประมาณ24 ไร่ ก็ถือว่าท่านเป็นนักบุญ เมื่อได้ที่มาแล้วตอนนั้นเป็นระหว่างนั้นเป็นระหว่างเข้าพรรษา ต่อมาถึงเดือนธันวาคมปีพ.ศ.นั้น ถ้าพศไปดูที่หน้าวิหารนะใครสงสัย ก็ปรึกษาพระท่านอีกพระท่านบอกว่าถึงวาระที่จะทำได้แล้ว ก็บอกว่ากระผมน่ะป่วยมาก เดินไม่ค่อยจะไหวท่านบอกไม่เป็นไร นั่งรถไป ไปถึงที่ตรงนั้นก็ลง ฉันจะแนะนำให้ เมื่อท่านว่าอย่างนั้นก็ไปตามท่านสั่ง ในเมื่อเป็นความประสงค์ของพระ พระองค์นี้เป็นพระวัดไหนไม่ต้องถามนะ แต่ขืนถามเข้าเดี๋ยวจะไปกวนใจท่าน ท่านเป็นพระที่มีความสำคัญมากมีความรู้มากจริงๆและพูดอะไรไม่เคยผิด เมื่อไปถึงที่ตรงนั้นก็เลยถามว่าพระจะสร้างตรงไหนครับ ท่านก็บอกว่าเอาตรงนี้ก็แล้วกันพระอยู่ตรงนี้นะ แล้วถามว่าอาคารจะทำยังไงครับ ปักเสา4เสาหรือปักเสา8เสาคือเสา ร่วมในกับเสาระเบียง ท่านบอกว่าไม่ควรหรอก เพราะว่าเวลานี้คุณมีทุน 230,000 เศษมีคนก็ทำบุญเข้ามาอีก แต่ว่าต่อไปข้างหน้า เมื่อเริ่มทำเข้าพระองค์นี้นะมีความสำคัญมากแต่หมายถึงพระพุทธรูปนะที่จะทำมีความสำคัญมากให้ตั้งตรงนี้นะ เพราะตรงนี้นะเดิมทีเดียวโบราณเขาฝังพระบรมสารีริกธาตุไว้ มีพระบรมสารีริกธาตุเก่าอยู่ทับลงไป คนจะได้ไม่ทำลายพระบรมสารีริกธาตุนั้นไม่เดินข้ามไปข้ามมาเอาห้องพระอยู่ตรงนี้ และกำหนดตัวเป็นอาคารไม่ใช่โรงเฉยๆทำยกพื้นขึ้นมาประมาณ1 เมตร ยกเสาขึ้นมาประมาณ1 เมตรก็ทำพื้น เอากว้าง28 เมตร เอายาว100 เมตร พอท่านบอกอย่างนี้ก็ลมขึ้นเลย ลมขึ้นคือลมให้ใจออก แล้วก็ลมลงคือลมให้ใจเข้า ก็เป็นว่างง พอท่านบอกท่านนี้งงติ้วคิดยังไงกันแน่จะไปได้หรือ แต่ว่าก็ลองฟังท่านดูท่านอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างนี้นะ ยังไม่ต้องใช้เงินมากเรามีเงิน 200,000 บาท 230,000 บาทเศษ เอาแค่เงินที่มีอยู่ก่อน อันดับแรกเรียกช่างมาตีผัง กำหนดอาคารแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตั้งต้นจากทิศตะวันตก หันทางยาวไปทางทิศตะวันออกตามที่ตั้งปกตินี่ เดิมทีเดียวอาตมาจะยาวไปเหนือจากเหนือไปใต้จากใต้ไปเหนือ แต่ท่านบอกอย่างนั้นไม่ควรต้องเอายาวไปทางทิศตะวันออกตั้งต้นทางทิศตะวันตก และตรงนี้สร้างพระพุทธรูปหน้าตัก8 ศอก อันดับแรก ยังไม่ต้องทำอะไรมาก ให้ช่างเขาตั้งต่อหม้อก่อน และก็ทำพื้นเฉพาะจริงๆที่พระพุทธรูปจะตั้ง หลังจากนั้น ก็ให้ช่าง ปั้นพระรูปเริ่มทำ เราก็ยกเสาตรงนี้ ตรงที่มีพระพุทธรูปยกเสาขึ้น แล้วก็เทพื้นแบนๆชั้นบน เพื่อ แทนที่จะเป็นหลังคาก็เป็นพื้นอีกชั้นหนึ่ง ไม่เอามากเอาห้องสั้นๆ แล้วเสาที่ตั้งไปนั่นถ้าใครยังไม่ให้สตังมาเราก็ยังไม่สร้างต่อ เมื่อท่านบอกอย่างนั้นก็ตัดสินใจว่าโอ้ถ้าอย่างนี้ไปรอด เราไม่ทำวู่วาม ไม่หักโหมเกินไป ในที่สุดก็สั่งช่างตีผังตามทำตามนั้น ต่อมาพระญาติโยมพุทธบริษัททราบเข้า ก็ต่างคนต่างช่วยกัน คนนั้นก็ทำบุญตรงนี้ก็ทำบุญทำบุญสร้างพระ8 ศอก หน้าตัก8 ศอก ทำบุญสร้างวิหารพระ8 ศอก ต่างคนต่างทำบุญเกิดขึ้นเงินก็ค่อยๆมา พื้นก็ค่อยๆขยายไปขยายไปในที่สุดภายใน2 เดือน พื้นของอาคาร100 เมตรก็เต็ม เป็นตัวอาคารภายในก่อน ยังไม่มีเฉลียง หลังจากนั้นญาติโยมพุทธบริษัทไปไปมามาไม่เห็นเข้าก็ชอบใจ ต่างคนต่างให้ต่างคนต่างถวายก็ค่อยๆสร้างตั้งเสาสูงขึ้น เห็นว่าในช่วงแรกจะมีช่างไม่กี่คน เพราะถ้าช่างมากจริงๆแต่หากตังไม่ทันอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เสียงบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนพลิกหน้ากันใหม่ก็แล้วกันนะ